นี่ค่ะ การผูกคอนโดสี่ชั้นของแม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ <laughs> ต้นอวบอิ่มน่ารับประทาน ค่ะวิธีเพาะถั่วงอกของแม่นะคะ ก็คือมีคู่ถังนะคะที่เป็นรูนะคะ แล้วก็มีถั่วที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ <coughs> กระสอบแช่น้ำไว้นะคะ ให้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 อมน้ำนะคะ แล้วก็ตะแกรง แล้วก็ตะแกรงข้างล่างนะคะ หนึ่งอัน วิธีทำเราก็คือใส่ ใส่ตะแกรงลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ นะคะ ใส่กระสอบที่เราแช่น้ำลงไป หนึ่งชั้นที่หนึ่งนะคะ เสร็จปั๊บใส่ตะแกรงลงไป นะคะ ชั้นที่สอง ไม่ให้ดูชัด ตะแกรงใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาถั่วใส่เลยค่ะ ตักถั่วใส่นะคะ ตักถั่วใส่ ใส่ลงไปนะคะ อันนี้เป็นการเพาะ เพาะถั่วแบบ เอ่อ แบบคอนโดนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบ แบบเครื่องอัตโนมัติ รดน้ำอัตโนมัติ ไม่ใช่นะคะ อันนี้แม่ทำ แม่มาสอนทำแบบ แบบคอนโดนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องให้เบียดกันมาก เพราะเบียดกันมากแล้วมันก็จะ เอ่อ ออกมาไม่สวย มันเบียดกันเกิน มันจะไม่ ไม่อวบ ไม่อวบ ไม่อ้วนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ให้เต็ม ทำอย่างเงี้ยแหละค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ให้ได้สี่ชั้น นะคะ ชั้นสุดท้ายเราก็จะเอากระสอบ กระสอบใส่ปูนลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชั้นต่อไปวางให้ดีๆนะคะ อย่าให้มันซ้อนกันมาก วางให้สวยๆ วางให้มันแบบ เกลี่ยให้มันพอดีพอดี ไม่ต้องให้มันซ้อนกันมากอะ เมื่อมันซ้อนกันมากมันออกมามันจะแบบไม่สวยนะคะ อันที่สองนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ใส่ กระสอบลงไป นะคะ แล้วก็ตะแกรง ลงไปทับกระสอบ อันนี้เป็นชั้นที่สอง เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ถั่วลงไป ชั้น ชั้น ชั้นแรกอะต้องให้มันแบบว่า หนาหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลามันจะดันขึ้นมันต้องมีกำลังแรง แรงของว่าถั่วดันขึ้นนะคะ ชั้นที่สองไม่ต้องหนามาก แต่ชั้นแรกอะ ชั้น ชั้น ชั้นที่หนึ่งอะ ให้มันหนา ให้มันหนานิดนึง เพราะอะไรนะคะ เพราะว่า เวลามันดันขึ้นดันขึ้นชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ถูกไหมคะ มันรับน้ำหนักเยอะไง เข้าใจไหม ชั้นที่สองไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ ไม่มีปัญหา ชั้นที่สอง นี่ ชั้นที่สองนะคะ เกลี่ยให้มันโอเค โอเค อันนี้ชั้นที่สองนะ นะคะ ชั้นที่สาม แล้วก็แช่น้ำใส่ลงไป นะคะ แล้วก็ตะแกรงวาง นะคะทำอย่างนี้ให้ได้สี่ชั้นห้าชั้นแล้วแต่ใครจะชอบกี่ชั้น นะคะ แล้วแต่นี้ชั้นที่สามแล้วทำเหมือนกันเลย นะคะทำเหมือนกันเลย ใส่ลงไปชั้นที่สามแล้วนะ ใส่วางลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นการเพาะถั่วงอกแบบเอ่อ home homemade นะคะแบบเอ่อแบบธรรมชาติโดยไม่ต้องใช้เครื่อง รดน้ำอัตโนมัติแล้วก็รดน้ำเช้าเที่ยงเย็นแค่นั้นละค่ะสามวันเราก็ได้ผลผลิตที่สะอาดอร่อยนะคะปลอดสารพิษ ถ้าเราไปซื้อตามร้านมันเขาไม่ใช่มันใช้สารพอกฟอก ฟอกทำให้อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ทำให้อวบ นะคะทำให้อวบแต่อันนี้เป็นธรรมชาติเลยเนี่ยที่แม่มาสอนทำง่ายๆค่ะ ซื้อเอาห่อหนึ่งยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคนได้นิดเดียว นะคะเรามาทำเองอร่อยด้วยได้แล้วแม่เป็นคนชอบกินถั่วงอก นี่ค่ะพอเสร็จนะอีกชั้นหนึ่งวางลงไปเลยค่ะ กระสอบวางทับนะลูกกระสอบวางทับแล้วก็ตะแกรงวางตามนะคะอันนี้ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชั้นสุดท้ายแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะเทลงไปเลยก็ได้นะคะ เทลงไปเลยนี่ชั้นสุดท้าย นี่ชั้นสุดท้ายชั้นที่สี่แม่ทำแค่สี่ชั้นนะ แม่ไม่ได้ทำเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวสี่ชั้นนะมันก็จะขึ้นมาล้นเลยนะถ้ามันโตขึ้นมาเข้าใจปะ ถึงสี่ชั้นพอ นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงวางให้มันดีๆวางตะแกรงให้มันดีๆนี่ให้มันเกลี่ยให้มันให้มันให้มันเสมอเสมอกันนะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นวิธีธรรมชาติ นะคะ ทั้งแล้วก็เจาะรูเพื่อให้น้ำระบายแล้วก็รดน้ำนะรดน้ำ เช้ากลางวันเย็นถ้าไม่ว่างก็จริงเช้ากับตอนเย็นก็ได้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่อันนี้คือชั้นที่สี่พอเสร็จเรียบร้อยเสร็จขั้นตอนสุดท้ายเราทำยังไง กระสอบ ชิ้นสุดท้ายวางไปเลยค่ะ วางกระสอบลงไปทับลงไปเลยนะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่ค่ะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือการเพาะถั่วงอกนะคะพอเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะคะ แค่นี้เองแค่นี้เองค่ะแล้วเราก็เอาหาอะไรมาเข้าไม่อยากให้อะไรแล้วก็ ใช้จานมาปิดก็ได้ใช้อะไรมาปิดก็ได้เพื่อไม่ให้เอ่อเพื่อไม่ให้แสงเข้าตรงนี้ นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็รดน้ำเช้าเที่ยงเย็นแล้วมาดูว่า สามวันสี่วันหนึ่งวันสองวันสามวันจะเป็นยังไงแม่จะถ่ายให้ดูนะคะเป็นระยะนะเสร็จแล้วค่ะ รดน้ำค่ะ หนึ่งวันผ่านไปนะคะมาดูนะคะ อันนี้หนึ่งวันนะคะ นี้ชั้นที่สี่นะคะ ชั้นที่สามชั้นที่สองที่หนึ่งก็จะเป็นเหมือนกันค่ะหนึ่งวันเราก็ได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะปิดไว้เหมือนเดิม นะคะ รดน้ำค่ะ ค่ะเรามาดูวันที่สองนะลูกนะมาดูวันที่สองเพราะวันที่สองนะเป็นยังไง นี่ค่ะวันที่สองนะคะ วันที่สองแล้วก็เราก็รดน้ำนะคะรดน้ำเหมือนเดิมเลยเปิดก๊อกใส่ นะคะรดน้ำเหมือนเดิมแล้วก็ทิ้งไว้อีกวันหนึ่งนะคะ เรามาดูว่าวันที่สามจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะวันนี้เป็นวันที่สามในการเพาะนะคะเรามาดูว่าผลงานที่แม่เพาะถั่วงอกนะคะแบบโฮมเมดนะคะการเพาะผลผลิตภายในสามวันหน้าตาจะเป็นยังไงมาดูกันนะคะ แอนแอน นี่ชั้นบนนะคะชั้นบนนี่ชั้นบน นะคะชั้นบนมันก็จะไปเกาะไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าชั้นบนมันมันมันอยู่บนสุดนะคะมาดูนะ ให้ดู เอาออกมาทีละชั้นก่อนนะคะ นี่ ชั้นบนสุดนะคะออกมาทีละชั้นก่อน ชั้น อันนี้ชั้นที่สอง นะคะ ดูผลงานซะก่อนนี่ชั้นที่สอง นี่ค่ะสวยงามมากเลยนี่ค่ะข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ค่ะชั้นที่สองวางลงไปเลย นะคะ ชั้นที่สาม ผลผลิต ถั่วงอกคอนโดของแม่นะคะนี่วันที่สาม อุ้ยหนัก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  นี่ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยเห็นไหมคะเส้นดูดิ อวบน่ารับประทานมากอายอซิดู ดูสิคะเห็นไหม อันนี้ชั้นสุดท้ายนะคะเรามาดูชั้นสุดท้ายกัน ชั้นที่สี่ ต้องค่อยๆเอาออก แป๊บนึงก่อนนะชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่ชั้นที่สี่ชั้นที่สี่ ออกยากนิดนึงเพราะมันจะติดตัวตะแกรงข้างล่างนะคะ นี่ชั้นที่สี่ แตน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 นี่ค่ะมันจะมีตะแกรงอยู่ข้างล่างนะคะเสร็จแล้ว นี่ อ่าชั้นสุดท้ายสวยมากเลยข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ล่างมันจะอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะนี่ค่ะ นี่ ชั้นที่สี่ เดี๋ยวมาดูกันแตนแตนแตนนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน่ารับประทานมากสวยงามมากเลย อ่าเดี๋ยวแม่จะตัดวิดีโอให้ดูนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาวางเป็นชั้นนะคะ ทั้งหมดสี่ชั้นนะคะ นี่ การเพาะปลูกถั่วงอกคอนโด สี่ชั้นของแม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว หูยอวบสวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ โอ้ย พรุ่งนี้ก็เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ จัดไปจัดไป น่ารับประทานไหมคะ อวบขาวเห็นไหมนะคะ เทคนิคการปลูกการทำแม่ก็ถ่ายทอดให้ดูเป็นขั้นเป็นตอนแล้วทำนะคะทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ผลผลิตภายในสามวันก็จะได้ออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ อืม น่ารับประทานมาก ลองลองทำดูนะคะ บ๊ายบาย